เฮ้ย จริงๆเลยไอ้ปื้อสั่งให้ฉันไปซื้อผักข้างนอกคนเดียวเฮ้ย ร้อนก็ร้อนอากาศที่นี่มันกี่องศาเนี่ย อืมดูสับแป๊บ โอ้ร้อยองศาโอ้ถึงว่ามันร้อนอับกลายเป็นแตงโมย่างอยู่แล้วเนี่ยโอ้ย อืมไม่เป็นไรไปซื้อผักให้ไอ้ปื้ดดีกว่า ไหนต้องเกิดเลย ผมต้องการ แตงโมทั้งหมดนี่นะครับ โอเคโอเค ไป ไป มาทั้งหมดหนึ่งพัน โอ้ยแพงจังเลยอ่ะแต่มันใหญ่นะครับฟักทองนั่นน่ะ โอ้จริงด้วยฟักทองใหญ่นั่นก็เอาไปหนึ่งพัน นี่แบงกาโมนี่ เอ้าโอ้งั้นก็ผมขอโทษครับ ไป โอเคขอบคุณมาก โอเคขอบคุณมากเลย ไปแล้วหยุดก่อน อะไรครับ เย้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ย เฮ้ยฉันฆ่าแก มีคนสั่งฉันให้ฆ่าแกว้าว โอ้เฮ้ยเอาไป โอ้โหเต็มท้องเลยเฮ้ยเอาไปไปกินเอาแตงโมไป อะไร นี่ไป โอ้โอ้ โอ้ย เออโอ้ โอ้ยไม่เป็นไรเว้ยเอานี่ไปแล้วกันเออ โอ้โอ้ยกระดูกฉันแล้วเฮ้ยโอ้ขาฉันหลุดเลยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยเออโอ้ย อืมอืม นี่โอ้ เฮ้ย อย่าตื้อนี่นี่เป็นไงล่ะเฮ้ย เอานี่เลยไปแล้วกัน อะไรอ่ะ นี่ ด่านี่มันกากเกินไป ด่านี่มันกากเออ โอ้ขอบคุณมาก เว้ยไม่ต้องขอบคุณฉันมีวิธีที่นายตกนรกได้ก็คืออะไรเหรอ เอาดิไป โอ้โอ้เกิดอะไรแล้วโอ้ยโอ้คืออะไรอะระเบิด โอ้ระเบิดจริงด้วยโอ้ยงานงงแล้วเอ้ย เอ้ยตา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 ยเอ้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 ยโอ้ย เออ เอาไปเข้าไปกินไอ้เนี่ยโอ้ย เฮ้ย โอ้โอ้เฮ้ย นี่ มาได้ นี่โอ้ยคอฉันด้วยคอหลุดเลยนี่เป็นไรฉันไม่ตายเว้ย โอ้ยบ้าเลยเนี่ยคอหลุดไม่ตายเออเออโอ้ยคอหลุดด้วยเออ โอ้โหเป็นยังไงเหรอแกตายแล้วโอ้ เออ โอ้ตายแล้วเออ เออแล้วก็ แล้วก็พูดอ่ะ โอ้ไม่เหลือไม่ได้ชิ้นดีเลยอ่ะ ไม่เป็นไรซื้อร้านอื่นก็ได้ ไปละ แหมเมื่อไหร่สมชายจะมาเนี่ย ใช่ครับ ผมหิวข้าวจะตายนะครับ ใช่ใช่ใช่ ไอ้เปิดฉันได้สิ่งที่นายต้องการมันแล้ว อะเท่านะเท่าไหร่นะนายซื้อมา ประมาณ แสนหนึ่งอะ อะแสนหนึ่ง มันปลาหรือเปล่าทำไมแพงจังเลยอ่ะ ก็มันตัวหนังแล้วสิ ทำไม ว้าว โอ้ my god เป็นไงบ้าง โอ้ย